เอามาว่ะ มาว่ะ จ่ายไปอีกพันหก จ่ายชัวร์ เอาจ่ายไปอีกหมื่นห้าอย่างนี้หน่อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซุปเปอร์บัสยอดนักปั่นนะครับ Wild Bounty Showdown ให้กำนัน พีจีหญิงจัดไปฮะ มีห้าหมื่นแค่นั้น ไม่ปั่นด้วยวันนี้ จัดไปมาได้หมื่นห้าไม่ปั่น เราต้องได้กำไรจากการซื้อโบนัส เริ่มที่คูณแปดนะ สวยจ่ายมาสี่ร้อยเอง อีกหกสปินฮะอ๋อไหลๆคูณหนึ่งพันมันเลย โอเค เจ๊ง เจ๊ง เจ๊งชัวร์ เบาะเหลือ โอเค กูขาดทุนหมื่นห้า เออ กำนันป๋องแปงอะไรวะเนี่ย แม่ง เออ หมดกัน หมดกันได้มาเก้าร้อยเอง เอาอะไรเคต่อครับคูณสิบหกหนึ่งหมื่น
ว้าว
เอาคุณได้หกพันสอง เอา เอา ขาดทุนอยู่ ได้มาหมื่นสามนะขาดทุนสองพันเป็นสองพันเป็นหมื่นเจ็ดละอ่ะปะ มันไหลไม่เคยเกินคูณหกสิบสี่อ่ะ จริงๆมันจะมีไว้ทำมะเขืออะไรตั้งคูณหนึ่งพันสองร้อย เอามาจ่ายมาก่อนพันสองนี่มา เออ เออสามสิบสองครับคูณสี่คูณหกสิบสี่ไหม เนี่ยมันไม่ใจ มันสองพันแปดนะ ไหลไม่เกินสามช่องอันนั้นเลย เนี่ยก็เจ๊งอีกแล้วเนี่ยเออ อาจ่ายเอมาครับเก้าร้อยครับมีคูณจ่ายหมวกมาครับคูณสิบหกเจ็ดพันสองฮะ เอ้ยจริงๆเห็นไหมมันขยับแค่กี่ช่องเอง ไม่เกินสามสิบสองมั้งอะถึงหกสิบสี่เมื่อไหร่หยุดชะงักตลอด อย่างนี้นี่ อ่ะฮะโอเคมาครับพันหกฮะคูณ สิบหกไปอีกแปดร้อยฮะ คูณสามสิบสองคูณหนึ่งพันสองมีใบตัวคูณหกสิบสี่ไปดิ โอ้ไม่คูณว่ะ หมื่นสี่ไปนี้ขาดทุนตั้งสี่ร้อย เอ๊ะไปครับไปต่อ เออ ลุยลุยลุยอย่าเพิ่งยอมแพ้ ไปสองตัว จัดไปครับสามพันสอง ไปไปไป คูณแปดสี่ร้อยเอ้แปดร้อยเอ้สี่ร้อยถูกแล้ว จัดไปครับสองพันสี่ อ่าสี่ร้อย ยังไง ขอกด skip ข้ามเลยได้ไหม เอามาว่ะ มาว่ะ มาว่ะทุกคน ไหนเพิ่มหมุนว่ะ มานี่แหละอาจจะคุ้ม จัดไปครับเก้าร้อยหกสิบ จ่ายเคมาครับสี่ร้อยแปดสิบมีไว้หนึ่งตัวไม่มีตัวจ่าย เอามาดีหมวกครับสองพันสี่มีใบอีกหนึ่งตัวจ่าย A มาครับอีกสามร้อยยี่สิบ อือยังไม่ถึงหมื่นห้าเลยนะ นี่แหละดอกนี้ครับสี่พันสี่มาอีกสามตัวจ่ายไหม อ้าวเสียดายเสียดายเสียดาย ไม่มีตัวจ่ายนะดูดิ เพิ่งได้หมื่นห้าที่ซื้อราคาที่ซื้อไปนะ จ่ายไปอีกพันหก จ่ายชัวร์ เอาจ่ายไปอีกหมื่นห้าอย่างนี้หน่อย อย่างนี้หน่อยเออ เออ คุ้มแล้วครับคุ้มแล้วครับ ไอ้ไงจะมีอีกพันเก้าฮะ ถ่ายอีกสองพันสี่ ก็มาดีก็มาดี ไม้นี้แหละมันคุ้ม อีกสองสปิน ลุยกันหน่อย จัดไปสามหมื่นเจ็ด คุ้มคุ้มนะครับวันนี้ สำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับวันนี้ซุปเปอร์บัสขอตัวลาไปก่อนผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามช่องด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ